ฉันจะเป็นเพียงลมที่พัด ฟ้าครามที่เคยสว่าง
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็พอดีมีเพื่อนๆแนะนำเข้ามาว่าอยากให้แนะนำวิธีการเล่น SOLO เพลงพริบตานะครับของ Safe Planet อ่า ผมก็เพิ่งแกะนั่นแหละครับแต่ว่าพอดีวันนี้ไปฉีดวัคซีนมาเข็มที่สองแล้ว ก็ ก็เลยเออ ก็เลยมาว่างๆก็เลยมา แกะอ่าแล้วก็แนะนำเพื่อนๆที่แนะนำเข้ามาแล้วกันนะครับอ่าสำหรับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ D flat นะครับ D flat major นะครับ นะครับ ก็คือสเกลที่ใช้ส่วนมากก็เป็น pentatonic minor เนาะก็คือจะเป็นอ่า B flat pentatonic minor นะครับ นะครับ มันจะอยู่ใน position แถวๆละแวกนี้นะครับ หรือว่า D major เจ็ด นะ อ่า D major scale ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เรามาลองดูวลีแรกนะครับ อ่า แบบในเพลงที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็น อืม ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเล่นกับ metronome เนาะ จะได้ ฟังจังหวะง่ายๆ แต่ว่า metronome ผมอยู่ไหนตอนเนี้ย เดี๋ยวผมหาแป๊บนึง อ่า อยู่ไหนเนาะ metronome อ้าว หาไม่เจอครับ ไม่เป็นไร <laughs> เล่นช้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะจังหวะที่เท้าแล้วกัน นะครับลูกแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับเล่นนิ้วชี้สายห้าช่องที่หกนะครับ เป็น hammer on นะครับ แล้วก็ลงมาที่สายสี่ทำเช่นกันนะครับ ลงมาสายสามเช่นกันนะครับ สไลด์ไปช่องที่ ช่องที่เก้าตรงนี้จะเล่นเร็วนิดหนึ่งจะเป็น นะครับคือ Safe Planet เขาจะมีวลีที่เป็น ตรูดูตรูดูนี่ครับ นะครับจะเป็นการสไลด์ กลับมาบนสายสี่ช่องที่ ช่องที่หกนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นลูกหกพยางค์นะครับ นะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้มันต้องท่องเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไป ตัวนี้จะเป็นหกพยางค์เหมือนเดิมครับ แล้วก็ อ่าประมาณนี้ครับต่อมาก่อนจะไป ตรงนี้ก็จะมีการ จะมีการอ่าเป็นลูกผมเรียกว่าลูกต่อแล้วกัน นะครับ ตรงนี้นิดนึงแล้วก็ นะครับจะเล่นสไลด์มานะครับตั้งแต่ ช่องที่แปดในช่องที่แปดนะครับ มาช่องที่สิบนะครับ ลงมาสายสองช่องที่เก้าครับ ตามนิ้วเลยนะครับ ตรงนี้มีการเล่น สไลด์ครึ่งเสียงนะครับ นะครับ แล้วก็จะใช้ผมจะเล่นนิ้วก้อยตรงนี้แล้วกันนะสายสองช่องที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นลูกนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ นะครับจบที่ตรงนี้ต่อไปจะเป็นลูก sequence ตรงนี้เป็นหกพยางค์ครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นลูกที่ พี่เขาชอบใช้บ่อยๆนะครับ อ่านะครับ ลูกตรงนี้ก็จะคือจะเป็น pull off fall ครับ ต่อมาลูกสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เล่นเป็น major scale ธรรมดาครับ แล้วก็จะมีลูกตอดนะครับ มันนะฮะแล้วก็จบที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูอีกสักรอบหนึ่งช้าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ